สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินทองนะครับสำหรับวันนี้ช่องเงินทองก็มีเหรียญมานำเสนอนะครับก็คือเป็นข้อมูลนะครับดีๆนะครับจากจากทางช่องของเรานะครับนำมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมไว้ศึกษานะครับไว้ดู เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมหรือก่อนการซื้อการขายนะครับสำหรับวันนี้ได้นำอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับที่บางคนอาจจะมีบางคนไม่มีก็อยากเก็บสะสมนะครับลองมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับนี่ครับเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับโลหะสองสีเป็นเหรียญครบรอบเก้าสิบปีกระทรวง กรมทางหลวงนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเก้าสิบปีครบรอบเก้าสิบปีกรมทางหลวงนะครับเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทั้งสองพระองค์นะครับพระพักตร์ตรงนะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงเครื่องบรมขัตกีราช ภูสิตภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวามี พระประมาภิไธยย่อวปรภายใต้พระมหามงกุฎนะครับด้านซ้ายมีอักษรพระประมาภิไธยย่อพปรภายใต้ พระมหามงกุฎนะครับเบื้องบนมีเครื่องหมายสัญลักษณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์และลายกนกอยู่ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนลวดลายด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมทางหลวง ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายและด้านขวาประดับด้วยลวดลายของรูปเครื่องหมายราชการ นะครับกรมทางหลวงนั่นเองนะครับ วงในของเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่าสิบบาทนะครับวงนอกขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า เก้าสิบปีกรมทางหลวงเบื้องล่างมีข้อความว่าหนึ่งเมษายนสองห้าสี่ห้านะครับวันครบรอบวาระก็คือหนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับวันที่ประกาศใช้ก็คือหนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับจำนวนการผลิตสามล้านเหรียญนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นเหรียญครบรอบเก้าสิบปีกรมทางหลวงนั่นเองนะครับ เป็นรูปสองพระองค์นะครับพ่อหลวงรัชกาลที่หกแล้วก็พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามอีกเช่นเคยนะครับและก็น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับราคานั้นนะครับถ้าราคาประเมินอ้างอิงตามหนังสือนั้นเหรียญนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับแต่ณปัจจุบันนี้มีราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับทางออนไลน์นั้นมีการลงฝากซื้อฝากขายถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้น ราคาจะสูงถึง หนึ่งร้อย บาทแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถือว่ามีราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับจำนวนการผลิต สาม ล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญครบรอบ เก้าสิบ ปีกรมทางหลวงนี้นะครับชนิด สิบ บาทโลหะสองสีนี้นะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับสภาพและการตกลงซื้อขายระหว่างคนซื้อคนขายที่จะตกลงกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เขาก็ประเมินไว้ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าทางออนไลน์นะครับนะก็ถือว่ามีราคาที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากไว้ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ